ทรงอยู่ด้วยสุญญตาวิหารแม้ในขณะแห่งธรรมกถา อานนท์ก็วิหารธรรมนี้แลเราตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะตรัสรู้แล้วในที่เป็นที่ตรัสรู้นั้น นั่นคือตถาคตเข้าถึงแล้วแลอยู่ซึ่งสุญญตาวิหารอันเป็นภายในเพราะไม่กระทำในใจซึ่งนิมิตภายนอกทั้งปวง อานนท์ในขณะนั้นที่ตถาคตอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ถ้ามีผู้เข้ามาหาเป็นภิกษุบ้างภิกษุณีบ้างอุบาสกบ้างอุบาสิกาบ้างราชาบ้างราชอมาตย์บ้างเดรัจฉีบ้าง อานนท์ในกรณีนั้นตถาคตมีจิตที่ยังคงน้อมอยู่ในวิเวกโน้มอยู่ในวิเวกแนบแน่นอยู่ในวิเวกอยู่นั่นเองเป็นจิตหลีกออกจากโลกิยธรรมยินดียิ่งแล้วในเนกขัมมะเกลี้ยงเกลาแล้วจากอาสวัฏฐานิยธรรมโดยประการทั้งปวง กระทำซึ่งคาถาอันเนื่องเฉพาะด้วยการชี้ชวนในการออกจากทุกข์โดยส่วนเดียวเท่านั้น อานนท์เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ถ้ามีภิกษุปรารถนาว่า เราพึงเข้าถึงสุญญตาวิหารอันเป็นภายในแล้วแลอยู่ดังนี้ไซ อานนท์ภิกษุนั้นพึงกระทำจิตในภายในนั่นแหละให้เป็นจิตตั้งอยู่อย่างสม่ำเสมอให้เป็นจิตหยุดพักให้เป็นจิตมีอารมณ์เดียวให้เป็นจิตตั้งมั่น